ครับวันนี้ก็ได้มารู้จักกับอาจารย์ นรเศรษฐ์นะครับ ท่านจะเป็นนักธุรกิจนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ท่าน บอกว่าอยากจะขายที่ขายทางนะครับ ซึ่งท่านหามาด้วย หลาย ๆ อย่าง แต่ว่าเพิ่นอยากจะขายหม่องนี้นะครับ เพิ่นอยากไปอยู่หม่องอื่นมันก็ตามที่ผมเข้ามาเห็นนี่ก็คือโอ้โห น่าซื้อมาก ๆ ครับ มีบ้านหลังใหญ่โตเฉพาะบ้านไม้หลังนี้นะครับ เสาไม้เนี่ยผมว่ามูลค่าไม่ต่ำกว่า 7-8 ล้านแหละ เอาละครับ ก็ถือโอกาสให้อาจารย์เราเว้าเองเนาะ ครับ ขอเชิญอาจารย์เลยครับ อาจารย์แนะนำเลยว่าเป็นหยัง
ครับครับ
คือสิขายสิจังใดนะครับ แล้วแต่อาจารย์จะโปรโมทเลยครับผม
ครับ ครับก็สวัสดี พี่น้องผู้สนใจอยากได้บ้านในเฮือน นะครับผมนรเศรษฐ์คำภูมิเป็นเจ้าของบ้านนะครับพร้อมด้วยอาคารสิ่งปลูกสร้าง บนเนื้อที่นี่ก็4 ไร่ 2 งาน 72 ตารางวา4 ไร่
ครับ
2 งาน 72 ตารางวาขาดอยู่1 งานนิดๆ1 งาน 28 ตารางวาก็จะครบ5 ไร่นะครับ
ครับผม
ที่ดินตัวนี้ซื้อมาตั้งแต่ปี 2554
ครับเป็นหยังอาจารย์คืออยากปล่อยครับ
ก็มา เฮ็ดมาสร้างขึ้นนี่นะครับเฮ็ดหัวนั่นแหละก็ถมดินเนี่ยก็เบิดล้านกว่าบาทนะครับหัวนี่ก็หลายแสนอยู่นะครับ
อืมครับผม
บ้านก็มีอาคาร สิ่งปลูกสร้างก็จะมีบ้านไม้หลังนี้ครับ บ้านไม้หลังนี้ก็ เสา20 ต้นมุกหน้าบ้านอีก4 ต้นนะครับ ความกว้าง12 เมตร 50 เซนความยาว13 เมตรนะครับบ้านหลังนี้ เสาเป็นเสาไม้แดงเครื่องนี่ไม่ดูทั้งเบิดเลย
อืมสุดยอดเลยครับนี่สุดยอดครับผมว่าแตบ้านเนี่ยก็ราคามัน
ครับผม แมน
เป็นคลาสสิกนะครับ เป็นสไตล์คลาสสิกนะครับเดี๋ยวเราค่อยออกไปเบิ่งข้างนอกกันครับตอนนี้ให้อาจารย์ว่า
ใช่ แมนแมน
เพิ่นสิขายเท่าใดก่อนในเนื้อที่ที่ว่านะครับ
<laughs>
ในเนื้อที่ตรงนี้
เออ
เพิ่นปลูกอิหยังไว้แน่ครับอาจารย์
ก็ ในพื้นที่4 ไร่ 2 งาน 72 ตารางวานี่ ก็จะมีบ้านหลังหนึ่งแล้วก็โรงครัว โรงครัวโรงหนึ่งบ้านหลังน้อยอีกหลังหนึ่งอาคารออฟฟิศอาคารสำนักงานใหญ่ซึ่งเขาเป็นบริษัทเครือข่ายนะครับ ตรงนั้นอีกหลังหนึ่ง
อาจารย์ให้เขาเบิดบ่ครับ
อาคารวิทยุหลังหนึ่ง
ในอาจารย์
แม่น
ที่บอกเนี่ย
และ แมนแล้วก็
อ๋อยกให้ไปเลย
แมนอาคารออฟฟิศหน่อยอีกหลังหนึ่งนะครับเท่านั้นรวมแล้วมี6อาคาร
ครับผม หกอาคารเนาะครับ
กับบ้านหลังนี้นะครับ
ในส่วนที่เราต้องการ
ครับผมตรงนี้ก็เขาจะขายอยู่20 ล้านบาท
ครับ
ครับ 20 ล้านบาท
20 ล้านบาทต่อรองได้บ่อาจารย์
แค่นิดหน่อยครับนิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะโอเค
<laughs> นิดหน่อย
เอาละครับที่นี่นอกจากตัวอาคารแล้ว
ครับ
อาจารย์เฮ็ดหยังไว้แหน่พวกสวนพวกพืชอิหยังมีบ่
จะมี ไม้ดอกไม้ประดับนี่น้อยนึงแล้วก็ต้นไม้นะครับต้นไม้ก็
ครับ
ต้นบักม่วงต้นบักมี่
อ๋อ
นะครับแล้วต้นกล้วย
ซึ่งสามารถเก็บผลผลิตได้แล้วเนาะ
โอ้ยไหนกินจนกินจนเบิด
อืมครับผม
บักม่วงก็ ประมาณ20กว่าต้นครับอยู่นี่
ครับอาจารย์บอกที่ตั้งนะที่ตั้งทำเลครับผม
พอได้กิน ตั้งกับ อยู่บันทงบูรพาครับ ทางเขาสนามกีฬากลาง
อ๋ออยู่
ออกจากทางซีเรียนมา500 เมตรก็ถึงบ้าน
500 เมตรเนาะครับ
แมนข้างหน้าบ้านเท่านี้ก็จะเป็นหมู่บ้านอภิเท่า
อยู่ นะครับมันเจริญไปหนาเนาะอาจารย์เนาะโอ้ย
แมนแมนนั่น
ว่าซื่อๆเถอะ
อภิเทาอุบล
คนมาสัมภาษณ์อาจารย์นี่ก็อยากได้ถึงรางวัลที่หนึ่งผมสิมาเอาเองนะอาจารย์
<laughs> ครับครับแต่ครับยินดี
<laughs> เนาะอ่าฮะครับผม บ้านนี้เฮาสิไปเบิ่งรอเบิ่งข้างนอกเนาะอาจารย์เนาะ
แมนแมน
ครับครับครับเชิญอาจารย์ครับนำทางเลยครับ
ครับครับ
ครับตัวนี้ก็คือเรือนไทยนะครับที่อาจารย์เว้าถึงนะครับเรือนไทย ระดามณีนะครับจริงๆแล้วตรงนี้เป็นบริษัทนะครับเป็นบริษัทจะมีห้องประชุม ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยครับสำหรับคนที่ต้องการออฟฟิศในการทำงานก็ สามารถหิ้วกระเป๋าใบเดียวมาตั้งบริษัทได้เลยนะครับ ตอนนี้อาจารย์เพิ่นก็พาไปเบิ่งบักม่วงบักมันที่เพิ่นปลูกไว้นะครับ
กำลังเป็นหน่วยครับนี่
นี่ครับเห็นบ่ครับผลผลิต
แก้มแดงๆเลยก็มี
เรียกว่าเขามาเนี่ยโอ้โห
ล้นเต็มเลย
พร้อมที่จะกินพร้อมที่จะขายพร้อมที่จะทำการเกษตรได้เลยนะครับเนี่ย สุดยอดครับอันนี้บักม่วงมันนะครับ
หลายต้นอยู่ครับบักม่วง
แล้วก็ทำเลก็บ่ได้ห่างจากตัวเมืองเลยนะครับอยู่หน้าพื้นที่เพิ่นก็เป็นหมู่บ้าน ยังหรูนะครับแต่กำลัง เปิดขายกันนะเป็นโครงการยังหรูเลยหมู่บ้านอภิทาวนะครับ
หมู่บ้านอภิเทา อภิเทาอุบล
ทำเลดีมากเลยนะครับอยากให้ทุกท่านเข้ามาชมเข้ามาดูนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาภาพกว้างให้ทุกท่านดูนะครับนี่คือบริเวณพื้นที่นะครับเนี่ย นี่ครับผม
ห่างจากถนนสี่เลนอยู่500 เมตร
ครับห่างจากถนนสี่เลน500 เมตรอาจารย์บอกนะครับ
ตรงนี้นากว้างเนี่ย50 เมตรครับข้างนอก
หน้ากว้างติดถนนที่จะไปสนามทุ่งบูรพา
สนามกีฬากลางครับ
สนามกีฬากลางของจังหวัดอุบลราชธานีหน้ากว้าง ประมาณ500 เมตรเนาะอาจารย์เนาะ500 เมตรนะครับ เป็นออฟฟิศเป็นสวนได้เลยนะครับท่านที่ชอบทำสวนก็ได้เลยครับสุดยอดเลยนะครับ ท่านที่จะเป็นออฟฟิศเราก็ ตรงนี้มีห้องประชุมมีอะไรเลยเพราะว่าเป็น ในอดีตก็ทำวิทยุชุมชนตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังเปิดเป็นบริษัทละดามณี 428 อยู่นะครับ แต่ท่านบอกว่า ท่านจะขายอยากจะขายว่างั้นเถอะครับ
บ้านหลายหลังบ้านนอกก็มี
ท่านบอกว่ามีอยู่หลายที่นะครับ ท่านอยากขายตรงนี้นะครับ อยู่บ้านนอกก็มีนะครับ
ตัวนี้ถนนเฮานี่จะ100 เมตรครับโดยประมาณ
นะครับ100 เมตร
กว้าง5 เมตรครับ
ครับ มีพืชพันธุ์นะครับ มีพืชพันธุ์โอ้พร้อมอยู่จริงๆนะครับ พร้อมใช้งาน พืชก็ ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง อันนี้ หมากอีหยังอาจารย์หมากปางบ่
ปางมาปาง
หมากปางก็เป็นหน่วยแหละครับ พี่น้องครับน่าซื้อจริงๆนะครับ ในราคานี้ ซึ่งต่อรองกับอาจารย์ได้นะครับ
ไปเบิ่งบ้านดีป่ะ
ดีๆครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านขึ้นไปเบิ่งบ้านใหม่หลังนี้นะครับ ซึ่ง ทรงคลาสสิกแน่นอนนะครับสำหรับผู้ที่ชอบนะครับ ครับเป็นบ้านไม้สไตล์คลาสสิกนะครับ ทรงไทย ครับทรงไม้ยังอาจารย์นี่เป็นไม้แดงทั้งเบิดเนาะ
ขึ้น เสาไม้แดงทั้งหมดครับ
เสาไม้แดงทั้งเบิดครับ พี่น้องครับ
แต่ว่าเครื่องเฮือน ไม้ม้วนนี่ไม่ดู
อ๋อไม้แดงไม่ดูเลยครับนี่ครับ
แดงไม่ดู
ก็จะได้ไปหมดเลยนะครับ ราคาที่อาจารย์พูดถึงนี่บอกให้ไปหมดเลยนะครับ ยกให้หมดเลย นี่ด้านบนนะครับของเรือนทรงไทยคลาสสิกนะครับ เป็นเสาไม้แดงนะครับ พื้นนี่เป็นไม้ดูเนาะอาจารย์เนาะ
ดูทั้งหมด
ฝ้าก็พวกไม้ดูเป็นบ่ครับ
ฝ้าตัวนี้ จะเป็นไม้แค้นครับ
เป็นไม้แค้นเห็นไหมครับอุ้ยโคตรคุ้มเลยนะครับในราคานี่พี่น้อง เนื้อที่ก็เยอะแล้วเป็นสวนแล้วเป็นออฟฟิศเรียบร้อยนะครับ นี่ครับบ้านก็สวยครับด้านบนนะครับ
อยู่ข้างนอก 3-4 มื้อมันก็มา
ครับซึ่งเพิ่นมีหลายหลังเพิ่นมีหลายหม่องนะครับ เพิ่นเลยอยากขายนะครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ผมว่าตรงฟ้าวๆเนี่ยนะครับ อาจจะมีคนมาสนใจเยอะนะครับ เพราะว่าบ้านสวยนะครับ ที่ก็สวยแล้วก็อยู่ใน ที่เรียกว่าใกล้แหล่งความเจริญเลยแหละ นะครับ
บ่ได้มานอนครับขึ้นบ้านใหม่แล้วก็บ่ได้มานอนเอาไว้สวดมนต์เอาไว้นั่งสมาธิ
ครับตรงนี้เป็นห้องสวดมนต์นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วอาจารย์ไม่ได้มานอนตรงนี้เนาะจะไปนอนอยู่ที่ออฟฟิศ มองจากตรงนี้ลงไปนะครับ
มัน บ้านมันหลายหลัง
ก็จะมี ออฟฟิศอยู่ข้างล่างนะครับ มีห้องประชุมด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องประชุมด้วยนะครับ ในราคานี้แบบโคตรคุ้มจริง ๆ นะครับ พืชพันธุ์ที่ปลูกไว้ก็ให้ผลผลิตหมดแล้วนะครับ อย่างว่าอาจารย์มันอยู่ประมาณ 13 ปีเนาะ
หลายปีแล้ว
หลายเยอะเยอะเยอะจนต้นไม้โตแล้วครับผม ครับบ้านสวยๆเลยครับที่จะได้ไปนะครับ
เสาไม้แดง
เป็นเสาไม้แดง
ตัวนี้จะเป็นเสาดังเสาดังนี่สูง9 เมตร
ครับผม ไม้ทั้งต้นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นไม้ทั้งต้น
เป็นเสาไม้ทั้งต้นเลย อาจารย์ได้มาจังไดเหรอ
โอ้มาแต่ไกล
ปกติจะหายากมากๆเนาะ
มาแต่ไกลหลายปีแล้ว
อ๋อมาแต่ไกลมาแต่ไกลเพราะฉะนั้นบ่ต้องถามถึงที่มาครับ ทุกท่านมาซื้อได้ไปเลยครับ หลังนี้ครับ
เออ
ได้ไปเลย ไม่ต้องถามที่มานะครับ ที่มาถูกต้อง ไม่มีปัญหาใดๆ ครับ เดี๋ยวอาจารย์สิพาไปเบิ่งออฟฟิศห้องประชุมก็คือได้หมดเลยนะครับ ในราคาที่อาจารย์บอกมานะครับ นี่คือบ้านไม้ด้านบนนะครับ บ้านทรงไทยด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆเลยนะครับ ด้านหน้าก็เจริญแล้วครับ เจริญมากเลยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแหล่งเจริญในอนาคตแน่นอน เพราะว่าอยู่ตรงสนามกีฬากลางของจังหวัดอุบลราชธานีสนามทุ่งบูรพา
แล้วก็ใก ล้ศูนย์ราชการหรือว่าศาลากลาง
ใกล้ศูนย์ราชการนะครับ เลยศูนย์ราชการซึ่งเป็นศาลากลางจังหวัดศาลจังหวัดมาประมาณแค่กิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ
กิโลกว่า
เป็นทำเลที่สุดยอดมาก ตรงหน้าบ้านก็จะเป็นหมู่บ้านอภิทาวนะครับ นี่สุดยอดเลยนะครับ รีบๆเลยนะครับ ราคานี้อาจจะ ท่านอาจจะมาช้าอาจจะไม่ได้นะครับ นี่เป็นด้านล่างของตัวบ้านนะครับ อาจารย์ ไอเตียงไม้พวกนี้ให้หมดเลยไหมเนี่ย
อ๋อตัวนี้บ่ได้ให้ครับ
ตรงนี้ไม่ได้ให้นะครับ พวกเตียงไม้ไม่ให้ให้เฉพาะตัวบ้านนะครับ
เออ เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ข้างล่างนี่ก็ซื้อต่างหากนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นของครัว
อันนี้เป็นห้องครัวห้องครัวนะครับเนี่ยที่มองเห็น
ของครัว กว้าง7 เมตรยาว 9 เมตร7 คูณ 9 เมตร
เห็นไหมครับ
ครัว
พืชพันธุ์ผลไม้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ มีลูกพร้อมกินพร้อมขายนะครับ เนี่ยโอ้โหสุดยอดมากขนุนดกมากเลย นี่ห้องครัวเนาะอาจารย์เนาะ
แน่นอนครัว
ห้องครัว เดี๋ยวไปเบิ่งออฟฟิศนะครับ ซึ่งจะได้ไปนำ
บ้านหลังน้อยอีกนี่
บ้านหลังน้อยนี่ก็ได้นะครับ
เปิดมดกันนะ ตัวนี้เป็นอาคารออฟฟิศ
การออฟฟิศ
ออฟฟิศออฟฟิศ
ก็เป็นห้องมีห้องประชุมอะไรเนาะอาจารย์เนาะเรียบร้อยเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งห้องประชุมกันครับ
ตัวนี้เป็นห้องโถง
ห้องโถงครับห้องโถงเฟอร์นิเจอร์อาจารย์ให้ไหม
อ๋อ ตัวนี้ ก็ไป
หรือค่อยมาตกลงกันเนาะ
ค่อยมาคุยกัน
ค่อยมาคุยกันโอเคครับ
จะเป็นอาคารออฟฟิศ
ข้างในก็เป็นอาคารออฟฟิศนะครับเป็นอาคาร
ห้องนี้กว้าง9คูณ9ผู้กอง9คูณ9เมตร
ครับ9 คูณ9 เมตรนะครับ
ตัวนั้น 6คูณ9ตัวนั้น3คูณ9แต่3ห้อง
จะ3ห้องใช่ไหมครับทะลุไปนี่3ห้องเนาะ
ใช่ ใช่
ครับอันนี้เป็นห้องประชุมนะครับพร้อมเลยสำหรับท่านที่จะทำเป็นสำนักงานนะครับ
ก็จะเป็น
ห้องประชุมนะครับเนี่ย
แล้วเปิดไฟกัน เปิดไฟก่อน
นี่ครับห้องประชุมอย่างดีเลยนะครับพร้อมเลยสำหรับทุกท่าน ห้องประชุมห้องจัดเลี้ยงก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
แน่ ติดแอร์เรียบร้อยแล้วทุกห้อง
มีแอร์มีอะไรเรียบร้อยนะครับ ให้ไปหมดเลยตัวนี้นะครับส่วนเฟอร์นิเจอร์นะครับที่เห็นอยู่ก็ค่อยมาตกลงกับอาจารย์ว่าจะให้ไหมนะครับในราคาที่ ถูกใจกันก็ให้กันไปเลยนะครับเนี่ยสุดยอดนะครับ
นี่เป็นห้องทำงาน
นี่ที่ทำงานนะครับ
สวัสดีครับท่านประธานสวัสดี
นี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม <laughs> นี่ครับเป็น สำนักงานตรงนี้ก็จะ ถัดออกไปก็จะเป็นห้องประชุมนะครับซึ่งจุคนได้ประมาณ
200
200 คนนะครับเนี่ยครับ
150 ถึง200นะครับตัวนี้
ได้ไปเลยได้ไปเลยนะครับ
ทุกห้องติด
ตัวนี้เป็นอาคาร ห้องประชุมนะครับเนี่ยเป็นรอบอาคารห้องประชุมนะครับด้านหลังก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยสะดวกสบายเลยนะครับ
อาคารสำนักงาน
คือพร้อมใช้งานนะครับสำหรับท่านที่จะมาทำเป็นออฟฟิศเป็นบริษัทอะไรเนี่ยพร้อมมากๆเลยนะครับ และท่านที่ชอบทำสวนนะครับท่านก็ปลูกไว้แล้วนะครับ อันนี้ขนไปไม่ได้แน่ๆพวกมะม่วงพวกมะพร้าวพวก ต่างๆเนี่ยยกให้หมดนะครับก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับผู้
ห้องน้ำก็จะแยกเป็นชายหญิง
เป็นชายหญิงครับนี่เป็นห้องน้ำด้านหลังนะครับ
หญิงเอามาดูใกล้ๆกันหน่อยผู้กอง หญิง4ที่ชาย4ที่
ครับในห้องน้ำนะครับ
แยกไว้ในตัวเลย
แยกชายหญิงนะครับ สำหรับผู้ที่มา ประชุมนะครับมาจัดงานอะไรก็ได้นะครับโอ้สุดยอดเลยครับราคานี้ผมว่า มันจะถูกไปไหม
ติดกระเบื้องเรียบร้อยเข้ามาใกล้ๆนี่ เนี่ยห้องน้ำเราจะเป็นแบบนี้
นี่ครับห้องน้ำก็อย่างดีเลยครับ อย่างดีเลย
8ที่นะ
8 ห้องนะอาจารย์เนาะ อันนี้สุขาหญิงนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสุขาชายเนาะอาจารย์เนาะ
หญิง ใช่นั้นชายนี่หญิง
ครับผม
สี่ห้อง ต่อไปก็จะเป็นอาคารวิทยุ
เป็นวิทยุชุมชนเป็นอาคารวิทยุชุมชนอันนี้ก็ได้นะครับในราคานี้ได้ไปเลยนะครับท่านจะมาดำเนินการต่อก็ ไม่ผิดมีใบอนุญาตถูกต้องแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แม่
ท่านสามารถที่มาสานต่อได้เลยนะครับ
ไปหอดปุ่นนะครับปุ่น แทงน้ำ
เนื้อที่ก็จะโยงไปถึงแท้งน้ำนู่นนะครับ
จากปากทางเข้ามานั่น164 เมตร
จากด้านหน้าถนนเข้ามาเนาะ
แมน
ความยาวประมาณ 164 เมตร นี่คืออาคาร
ใช่
สถานีวิทยุนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้นะครับ
ใช่ นี่อาคารวิทยุข้างในนี่ก็มีอยู่4ห้องพักเนี่ย
นะครับ ครับ
ห้องพักเป็น 4ห้อง
มีห้องพักด้วยในด้าน
เอาไปเบิ่งบ่
ในอาคารนะครับมันคุ้มจริงๆครับราคานี้ อาจารย์ตอนนี้ยังทำอยู่ไหมครับ วิทยุ
ครับ
ทำอยู่เนาะ ทำอยู่ แต่วิทยุนี่คงไม่ให้ใช่ไหมอาจารย์อาจารย์จะต้องไปใช้ที่อื่น
แม่
ไม่ได้ให้นะครับเป็นห้องเก็บ
แบบปุ๋ยเฮา สต็อกปุ๋ย
สต็อกปุ๋ยนะครับ
ครับ นี่ก็4ห้องห้องพัก
มี ห้องพักสำหรับพนักงานให้ด้วยนะครับ
แม่น
สุดยอดจริงๆนะครับ อันนี้ภายในอาคารสถานีวิทยุนะครับ ซึ่งท่านก็จะได้ไปเลยในราคานี้นะครับ ครับส่วนนี้ก็คือเป็น สถานีวิทยุเป็นออฟฟิศนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าท่านอยากได้สถานีวิทยุนี้ก็คุยกับอาจารย์ดู
ถึงไป อ่า
ถ้าไม่อยากได้อาจารย์ก็จะไปใช้งาน ในที่ที่ท่านจะไป
อ่า
อยู่ในที่ต่อไปนะครับ นี่ครับพืชพันธุ์มะม่วงนี่ก็ คือใช้งานได้แล้วครับ แล้วดกมากๆเลยนะครับ ดู อาจารย์จับอันมะม่วงแล้วหันหน้ามาหาผมหน่อย
กินบ่หมดกินบ่หมดพุ่นน่ะ
นะครับ นะครับ
เอาไปกินเล่นหลายแล้ว
นะครับมะม่วงก็ดกมากเลย แสดงว่าเป็นดินดีเนาะแถวนี้เนาะ
ก็ได้อยู่
ดินดีดินดีนะครับ มีชมพู่ด้วยนะครับเนี่ยสุดยอดสุดยอดนะครับ
ชมพู่ก็เพิ่งเป็น
ชมพู่
ต้นบ่ทันใหญ่
นะครับ ชมพู่นะครับ นี่เลยครับโอ้ยเป็นตาแสบหลาย
ต้นน้อยอยู่
เดี๋ยวมาชิมมึงครับพี่น้อง หวานหวาน
แต่อาคารออฟฟิศ ต่อจากอาคารวิทยุ
ครับผม
ตัวนี้10 คูณ 10อาคารวิทยุนั่น10
ครับ
คูณ 10 คูณ 14 เมตร
เขามีโรงรถเนาะอาจารย์เนาะโรงรถ
ต้องรถ4 ไร่ 2 งาน 72 ตารางวา
ครับตอนนี้ก็คืออาจารย์ทำทุกอย่างนะครับ ทั้งเป็นออฟฟิศ ส่งของแล้วก็ ออฟฟิศทำธุรกิจของอาจารย์ด้วยนะครับ แต่เนื่องจากอาจารย์จะย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับ ก็เลย อยากจะขายซึ่งยังไม่บอกใครนะครับ ท่านจะเห็นในคลิปนี้คลิปแรกนะครับ
โอเคเนาะ
ครับ เอาอาจารย์พูดอีกครั้งว่าราคาเท่าไหร่รายละเอียดเท่าไหร่ต่อรองกันได้ไหมครับ
ครับก็ราคาก็อยู่ที่20 ล้านบาท ต่อรองได้นิดๆหน่อยๆครับ
ต่อรองได้นิดๆหน่อยๆเนาะ
ราคานี้
ครับ ฉะนั้นทุกท่านที่สนใจนะครับผมว่ามันคุ้มนะครับตามที่ผมเดินดูนี่เนาะ บ้านไม้ก็หลังใหญ่นะครับเฉพาะราคาบ้านไม้เนี่ย
เอาเบอร์โทรด้วยไหม
อาจารย์บอกเบอร์โทรเลยครับบอกเลย
088
สามารถติดต่อกับอาจารย์ได้โดยตรงครับ088
245
245
9969
9969นะครับอาจารย์นรเศรษฐ์
0882459969
ครับผมครับ
โทรมาได้เลยนะครับ
ครับผมขอบคุณอาจารย์นะครับที่พาชม
ครับผมครับผมยินดีครับ
ครับ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ